หน่วยการเรียนรู้ที่สาม การบวกและการลบจำนวนนับ ที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งพัน ข้อสี่โจทย์ปัญหา ฝึกหัดข้อหนึ่งเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อหนึ่งแนนเก็บเปลือกหอยได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า อัน นุ่นเก็บได้มากกว่าแนน หนึ่งร้อยสามสิบหก อัน นุ่นเก็บเปลือกหอยได้กี่อัน ประโยคสัญลักษณ์ สี่ร้อยยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยสามสิบหก ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ ต่อไป สองบวกสามได้ห้า หกกับตัวทดค่ะ ต่อไป สี่บวกหนึ่งได้ห้า เติมห้าหลักร้อยค่ะ สี่ร้อยยี่สิบห้า บวกด้วย หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ตอบ นุ่นเก็บเปลือกหอยได้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด อัน ข้อสองค่ะ คนขายเป่าลูกโป่งไว้ สี่ร้อยแปด ใบ ลูกค้าต้องการลูกโป่ง ลูกโป่ง โทษนะคะ ลูกค้าต้องการลูกโป่งเพิ่มอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม ใบ คนขายขายลูกโป่งได้กี่ใบ ประโยคสัญลักษณ์ สี่ร้อยแปด บวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบสาม เท่ากับ แปด บวกสาม ได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ ศูนย์บวกหกได้หก เจ็ดกับตัวทดค่ะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า เติมห้าหลักร้อยค่ะ สี่ร้อยแปด บวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบสาม เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอบคนขายขายลูกโป่งได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใบ ไปค่ะข้อสาม ร้านขายหนังสือแห่งหนึ่ง มีหนังสือการ์ตูน สามร้อยหกสิบเก้า เล่ม หนังสืออื่นๆ ห้าร้อยยี่สิบหก เล่ม ร้านนี้มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยหกสิบเก้า บวก ห้าร้อยยี่สิบหก เก้าบวกหกได้สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่งค่ะ หกบวกสองได้แปด เก้ากับตัวทดค่ะ สามบวกห้า แปด ค่ะ เป็นแปดนะคะ สามร้อยหกสิบเก้า บวกด้วย ห้าร้อยยี่สิบหก เท่ากับ แปดร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ตอบ ร้านนี้มีหนังสือทั้งหมด แปดร้อย เก้าสิบห้า เล่มนะคะ คำตอบ แปดร้อยเก้าสิบห้า นะคะ มีหน่วยเป็นเล่มนะคะ ต้องเติมเล่มด้วย นี่เป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปข้อสี่วิทยุราคาสามร้อยสี่สิบห้าบาท รถจักรยานราคามากกว่าหกร้อยห้าสิบสี่บาท ถ้าจูนซื้อ รถจักรยานต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยหกร้อยห้าสิบสี่เท่ากับ ห้าบวกสี่ได้เก้าค่ะ สี่บวกห้าได้เก้าค่ะ สามบวกหกก็เก้านะคะ สามร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยหกร้อยห้าสิบสี่เท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตอบค่ะ ถ้าจูนซื้อรถจักรยานต้องจ่ายเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ต่อไปข้อห้าค่ะ วิทย์ออมเงินเดือนแรกได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท เดือนที่สองออมเงินได้อีกสองร้อยห้าสิบห้าบาท เดือนที่สามออมเงินได้อีกสามร้อยบาท วิทย์ออมเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกด้วยสองร้อยห้าสิบห้า บวกสามร้อยนะคะ เท่ากับนะคะ หลักหน่วยก่อนนะคะ บวกหลักหน่วยห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกศูนย์ก็ได้สิบนะคะใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ ต่อไปหลักสิบนะคะสามบวกห้าแปดได้แปดนะคะ แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด เก้ากับตัวทดนะคะอย่าลืมตัวทดนะคะใส่เก้าลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ หลักร้อยหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หกค่ะเติมหกลงไปนะคะ หกร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกด้วยสองร้อยห้าสิบห้าบวกด้วยสามร้อยเท่ากับหกร้อยเก้าสิบนะคะอ้าวบวกอีกครั้งหนึ่งนะคะหลักหน่วยก่อนค่ะห้าบวกห้าได้สิบ บวกศูนย์ สิบบวกศูนย์ก็ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ สามบวกห้าแปดนะคะแปดบวกศูนย์ก็ได้แปด บวกกับตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะ สามใส่หนึ่งนะคะหนึ่งนะคะหนึ่ง บวกสองได้สามสามบวกสามเป็นหกใส่หกลงไปหลักร้อยค่ะ หกร้อยเก้าสิบตอบวิทย์ออมเงินได้ทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้เลขหนึ่งนะคะ หกร้อยเก้าสิบนะคะ หาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกด้วยสองร้อยห้าสิบห้า บวกด้วยสามร้อยนะคะอันนี้บวกสามจำนวนนะคะ ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปค่ะสามนะคะสามบวกห้าแปดแปดบวกศูนย์ได้แปดเก้ากับตัวทดค่ะ หนึ่งบวกสองได้สามสามบวกสามได้หก เติมหกลงไปหกร้อยเก้าสิบค่ะ ต่อไปค่ะข้อสองแสดงวิธีทำ หนึ่งฉันมีเงินฝากในธนาคาร แปดร้อยยี่สิบสี่บาทพี่มีเงินฝากมากกว่าฉันเก้าร้อยห้าโทษนะคะเก้าสิบห้าบาทนะคะเก้าสิบห้าบาท พี่มีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่นะคะ วิธีบวกนะคะ โจทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะฉันมีเงินฝากในธนาคารแปดร้อยยี่สิบสี่บาทพี่เงิน พี่มีเงินฝากมากกว่าฉันเก้าสิบห้าบาทค่ะ พี่มีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่นะคะวิธีทำฉันมีเงินฝากในธนาคาร บรรทัดแรกนะคะฉันมีเงินฝากในธนาคาร แปดร้อยยี่สิบสี่บาทเอาขยับมาอีกนะคะขยับมานะคะเพราะว่าเผื่อบรรทัดข้างล่างยาวนะคะ ขยับมานะคะ มีหน่วยเป็นบาทค่ะ ต่อไปค่ะบรรทัดที่สองพี่มีเงินฝากมากกว่าฉันตรงนี้นะคะพี่มีเงินฝากมากกว่าฉันเก้าสิบห้าบาทหลักหน่วยตรงหลักหน่วยค่ะหลักสิบตรงหลักสิบนะคะ หลักร้อยก็ตรงหลักร้อยนะคะ ให้ตรงหลักนะคะ เก้าสิบห้าบาทต่อไปค่ะพี่มีเงินฝากในธนาคารเป็นคำถามนะคะพี่มีเงินฝากในธนาคาร อ่ะก็บวกกันรวมกันเลยค่ะสี่บวกห้า เก้านะคะหลักหน่วยนะคะให้ตรงนะคะ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะทดหลักถัดไปนะคะต่อไปแปดตัวนี้ไม่มีตัวบวกแต่มีตัวเทส ตัวอ่าไม่มีตัวบวกนะคะแต่มีตัวทดนะคะขอโทษนะคะอ่ามีตัวทดนะคะหนึ่งก็เป็นอ่าแปดบวกหนึ่งนะคะเป็นเก้านะคะ ตอบค่ะพี่มีเงินฝากในธนาคารเก้าร้อยสิบเก้าบาท อีกครั้งหนึ่งค่ะสี่บวกห้าได้เก้าค่ะ สองบวกเก้าสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะแปดไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดนะคะหนึ่งนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ ตัวทดนะคะเก้าร้อยสิบเก้าบาท อย่าลืมตัวทดนะคะ อ่ะข้อสองเชือกเส้นแรกยาวสองร้อยสี่สิบห้าบาทสองร้อยสี่สิบห้าเมตรนะคะเมตร และสั้นกว่าเชือกเส้นที่สอง ห้าสิบสี่เมตร เชือกเส้น เส้นที่ยาวนะคะ เส้นที่สองนะคะยาวกี่เมตรคำถามคือ เชือกเส้นที่สองนะคะเชือกเชือกนะคะ เชือกเส้นที่สองยาวกี่เมตรเชือกนะคะ อ่ะทีนี้อ่ะคำถามนี้จะเป็นวิธี บวกนะคะ เชือกเส้นแรกยาวสองร้อยสี่สิบห้าเมตร และสั้นกว่า เชือกเส้นที่สอง ห้าสิบสี่เมตร เชือกนะคะเชือกเส้นที่สองยาวกี่เมตรนะตรงนี้เป็นคำถามนะคะ อ่าบรรทัดที่หนึ่ง เชือกเส้นแรกยาวสองร้อย สี่สิบห้าเมตรค่ะเขียนลงไปนะคะเชือกเส้นแรกยาว สองร้อยสี่สิบห้าเมตรนะคะขยับมานะคะ หน่วยเป็นเมตรต้องเติมเมตรนะคะต่อไปค่ะและสั้นกว่าเชือกเส้นที่สอง ห้าสิบสี่เมตรเขียนลงไปเลยนะคะบรรทัดที่สองและสั้นกว่าเชือกเส้นที่สอง ห้าสิบสี่ให้ตรงนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบค่ะหลักร้อยก็ตรงหลักร้อยนะคะถ้ามี ให้ตรงนะคะเมตรนะคะต่อไปเชือกเส้นที่สองยาวเอามาบวกกันนะคะ เส้นแรกนะคะ เส้นแรกสองร้อยสี่สิบห้า และสั้นกว่าเส้นที่สอง สี่สิบห้านะคะ เขาอยากเขาถามว่าเส้นที่สองยาวเท่าไหร่ก็เอามาบวกกันห้าบวกสี่ได้เก้าค่ะ สี่บวกห้าก็ได้เก้านะคะ สองไม่มีตัวบวกกระชักลงมาค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าเมตรนะคะ ตอบค่ะเชือกเส้นที่สองยาวสองร้อย เก้าสิบเก้าเมตรนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ แม่ค้าซื้อเงาะมาเก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมและซื้อส้มมา สองร้อยสามสิบแปดกิโลกรัม แม่ค้าซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมวิธีทำนะคะแม่ค้าซื้อเงาะมานะคะ เก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะบรรทัดที่สองแม่ซื้อส้มมา สองร้อยสามสิบแปดกิโลกรัมนะคะทีนี้มารวมกันนะคะ เจ็ด บวกแปด ได้สิบห้านะคะ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าค่ะใส่ห้าทดหนึ่งทดหลักถัดไปนะคะ ต่อไปหลักสิบค่ะเก้า บวกสาม ได้สิบสอง นะคะ สิบสามกับตัวทดข้างบนนะคะสิบสามกับตัวทดเติมเลขสามลงไปค่ะทด ทดหลักถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะสองตัวนี้ไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดหนึ่งบวกด้วยตัวทดหนึ่งก็เป็น สามนะคะ สามร้อย สามร้อยสามสิบห้านะคะ กิโลกรัมนั่นเอง แม่ขายนั่นตรงนี้นะคะ แม่ไม่ได้ขายนะคะแม่แม่ค้าซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมเอานำมาเติมลงข้างล่างนะคะแม่ค้าซื้อผลไม้ทั้งหมดนะคะ สามร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมนะคะ เอาบรรทัดที่สามมาตอบเลยนะคะแม่ค้าซื้อผลไม้ทั้งหมดสามร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมนะคะตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะแม่ค้าซื้อเงาะมาเก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมและซื้อส้มมา และซื้อส้มมาสองร้อยสามสิบแปดกิโลกรัมนะคะแม่ค้าซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมคำตอบก็คือสามร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมนั่นเองเอามารวมกันนะคะ แม่ค้าซื้อเงาะมาเก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมซื้อส้มมา สองร้อยสามสิบแปดกิโลกรัม แม่ค้าซื้อผลไม้ทั้งหมดเอามารวมกันนะคะเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดนะคะเจ็ดบวก เจ็ดบวกแปดก็ได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งเก้าบวกสามสิบสองสิบสามกับตัวทดใส่สามทดหนึ่ง สองตัวนี้มีตัวบวกแต่มีตัวทดหนึ่งก็เป็นสาม สามร้อยสามสิบ ห้านั่นเองต่อไปค่ะอย่าลืม หน่วยเป็นกิโลกรัมต้องตอบเป็นกิโลกรัมนะคะ ข้อสามเติมคำตอบในช่องว่าง หนึ่งตู้หนังสือชั้นที่หนึ่งมีหนังสือห้าร้อยหกสิบเล่ม ชั้นที่สองมีหนังสือน้อยกว่าชั้นที่หนึ่งอยู่สองร้อยยี่สิบห้าเล่มชั้นที่สองมีหนังสือกี่เล่มนั่นเองนะคะ อ่าข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ชั้นที่หนึ่งมีหนังสือกี่เล่ม ชั้นที่หนึ่ง ห้าร้อยหกสิบเล่มค่ะ เติมนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดสอง ชั้นที่สองมีอ่าชั้นที่สองนะคะควรมีหนังสือมากกว่าหรือน้อยกว่า ห้าร้อยหกสิบ เล่มนะคะ ชั้นที่สองค่ะ ควรมีหนังสือ มากกว่าหรือน้อยกว่าห้าร้อยหกสิบเล่ม อ่าตอบค่ะน้อยกว่าค่ะ ต่อไป หนึ่งจุดสาม หาคำตอบด้วยวิธีใด ลบกันนะคะวิธีลบนะคะ ด้วยวิธีลบ ต่อไปข้อสอง แม่ให้เงินจิ๋ว สี่ร้อยบาทจิ๋วซื้อของแล้วยังเหลือเงินอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจิ๋วใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะ สองจุดหนึ่ง ค่ะเดิมจิ๋วมีเงินเท่าไหร่ มีเงินสี่ร้อยนะคะเติมสี่ร้อยลงไปเลยค่ะ มีหน่วยเป็นบาท สองจุดสอง จิ๋วเหลือเงินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปก็ สองจุดสาม ค่ะหาคำตอบว่าจิ๋วใช้เงินไปเท่าไหร่ ทำอย่างไรก็นำจำนวนเงิน ที่แม่ให้จิ๋วลบด้วยจำนวนเงินที่เหลือจากการซื้อนะ จากการซื้อเหลือที่เหลือจากการซื้อของนะคะเอามา มาลบกันออกนะคะแม่ให้มานะคะจำนวนเงินที่แม่ให้จิ๋วก็คือสี่ร้อยนะคะลบด้วยจำนวนเงินที่เหลือจากการซื้อของก็ ลบด้วยสี่ร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต่อไปค่ะข้อสี่แสดงวิธีทำ หนึ่ง สวนลุงโตมีต้นไม้เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ต้นซึ่งมากกว่าสวนลุงอ้วนสองร้อยห้าสิบเก้าต้นค่ะ สวนลุงอ้วนมีต้นไม้กี่ต้นวิธีทำ สวน ลุงโตมีต้นไม้นะคะ เขียนลงไปเลยนะคะสวนลุงโตมีต้นไม้เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ต้นค่ะหน่วยเป็นต้นนะคะ อ่าบรรทัดที่สองค่ะซึ่ง ตรงนี้นะคะ ซึ่งมากกว่าสวนลุงอ้วน ค่ะ สองร้อยห้าสิบเก้าต้นสองร้อยห้าสิบเก้าต้นนะคะหน่วยเป็นต้นนะคะ คำถามค่ะสวนลุงอ้วนมีต้นไม้นะคะ อ่าทีนี้มาลบกันออกนะคะ สี่ลบเก้าไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลักสิบมาหนึ่งสิบตัวเองมีอยู่สี่รวมเป็นสิบสี่นะคะขีดออกก่อนนะคะ สิบสี่ ลบเก้าเหลือห้าค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ให้อ่าให้เขายืมไปแล้วหนึ่งตัวเองเหลือเจ็ดนะคะแปด ให้เขายืมไปแล้วหนึ่งตัวเองก็เลยเหลือเจ็ดอย่าลืมตรงนี้เป็นหลักสิบนะคะเจ็ดอยู่ตรงนี้ก็มีค่าเจ็ดสิบนะคะ อ่าเหลือเจ็ดนะคะ เจ็ดลบห้าเหลือสองค่ะ ต่อไปค่ะหลักร้อยอ่าเจ็ดลบสองเหลือห้าค่ะห้าร้อยยี่สิบเจ็ดต้นนะคะ ต่อค่ะสวนลุงอ้วนมีต้นไม้ห้าร้อยยี่สิบห้าต้นนะคะ สี่ลบเก้าไม่ได้ไปขอยืมจากหลักสิบได้มาหนึ่งสิบบวกตัวเองกับสี่ก็เป็นสิบสี่ลบเก้าเหลือห้าค่ะ อ่าแปดให้เขาแล้วให้เขายืมไปแล้วหนึ่งตัวเองก็เลยเหลือเจ็ดค่ะ อ่าเจ็ดลบห้าเหลือสอง อ่านี่สองอ่าทีนี้เจ็ดลบสองเหลือห้าค่ะห้าร้อยยี่สิบ ห้าต้น ข้อสองรถจักรยานที่ปูน อยากได้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะแต่ปูนออมเงินได้เพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทปูนต้องออมเงินอีกเท่าไหร่นะคะวิธีทำ เอาบรรทัดนี้มาเขียนเลยนะคะ รถจักรยานที่ปูนอยากได้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทหน่วยเป็นบาทค่ะ ต่อไปค่ะบรรทัดที่สองตรงนี้นะคะ แต่ปูนออมเงินได้เพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาท วิธีลบนะคะ หน่วยเป็นบาททีนี้บรรทัดที่สามคำถามค่ะปูนต้องออมเงินกี่นะ ปูนอ่าปูนต้องออมเงินอีกนะ อีกเท่าไหร่มาลบออกนะคะจะได้รู้ว่า ปูนจะต้องออมเงินอีกเท่าไหร่นะคะ ตั้งเลยนะคะศูนย์ลบห้าไม่ได้ต้องขอยืมจากหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะ ยืมหลักสิบมาหนึ่งนะคะหนึ่งก็คือหนึ่งอยู่ในหลักสิบก็มีค่าสิบนั่นเองนะคะยืมมาหนึ่งสิบนะคะ ทีนี้ ลบเอาห้าก็เหลือห้าค่ะ อ่าห้าตัวนี้ให้เขายืมไปแล้วนะคะก็เหลือสี่นะคะ สี่ลบเก้าไม่ได้ต้องไปขอยืมนะจากหลักร้อย นะหลักร้อยก็ให้มานะคะ รวมกับตัวเองก็เป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่ออกเก้าเหลือห้าค่ะ อ่าเก้าให้เขายืมไปแล้วหนึ่งก็เหลือแปด แปดออกเจ็ดนะคะก็เหลือหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ อ่าปูนต้องออมเงินอีกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ ต่อไปค่ะเขียนคำตอบเพื่อให้เป็นโจทย์ปัญหาที่หาคำตอบได้ด้วยการบวกและการลบนะคะ ข้อหนึ่ง ห้องประชุมมีเก้าอี้สีแดงสี่ร้อยห้าสิบตัวเก้าอี้สีเขียวสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดตัว โจทย์การบวกนะคะเก้าอี้มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เป็นโจทย์การบวกนะคะ ตอบเก้าอี้มีทั้งหมด ก็เอาสี่ร้อยห้าสิบบวกด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะได้เก้าร้อยยี่สิบแปดตัวนะคะ ศูนย์บวกแปด ได้แปดค่ะสี่บวกเจ็ด โทษนะคะห้าบวกเจ็ดนะคะห้าบวกเจ็ดเป็นสองใส่สองทดหนึ่งค่ะ สี่บวกสี่ได้แปด เก้ากับตัวทดเก้าร้อยยี่สิบแปดตัว ต่อไปค่ะเขียนคำตอบก็เขียนว่าเก้าอี้นะคะ ตอบเก้าอี้ สีเขียวมากกว่าสีแดง นะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะเก้าอี้ทั้งหมดเก้าร้อยยี่สิบแปดตัวนะคะทีนี้อันนี้เป็นวิธี บวกนะคะ หาวิธีบวกทีนี้มาดูวิธีลบนะคะ โจทย์การลบเก้าอี้สีเขียวมากกว่าเก้าอี้สีแดงกี่ตัวนะคะ ทีนี้วิธีลบนะคะเก้าอี้สีเขียวมากกว่าสีแดงกี่ตัว ตอบค่ะเก้าอี้สีเขียวมากกว่าเก้าอี้สีแดง ยี่สิบแปดตัว โดยนะคะเอาสี่ร้อย เจ็ดสิบแปดตั้งแล้วก็ลบด้วยสี่ร้อยห้าสิบนะคะก็จะได้เป็น โจทย์การลบนะคะยี่สิบแปดตัวนะคะ แปดลบศูนย์เหลือแปดค่ะเจ็ดลบห้าเหลือสอง สี่ลบสี่ไม่ต้องใส่นะคะหลักร้อยไม่เป็นศูนย์ไม่ต้องใส่ก็ตอบยี่สิบแปดตัว ต่อไปข้อสองนะคะ นักเรียนชอบเล่นตะกร้อสามร้อยคนนะคะชอบเล่นฟุตบอลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนนะคะโจทย์การบวกค่ะโจทย์การบวกนักเรียนชอบเล่นตะกร้อและฟุตบอลทั้งหมดกี่คนอันนี้มารวมกันนะคะเป็นการบวก ตอบค่ะนักเรียนชอบเล่นตะกร้อและฟุตบอลทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบห้าคนโดยเอาสามร้อยบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ทีนี้หลักสิบ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ค่ะหลักร้อยนะคะ ก็คือสามบวกหนึ่ง ได้สี่นะคะ ทำไมนะคะเอาสามร้อย ตั้งนะคะบวกด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะ ศูนย์บวกห้าได้ศูนย์ค่ะศูนย์บวกสี่ได้สี่ค่ะ สามบวกหนึ่งได้ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่ร้อย สี่สิบห้านะคะอันนี้เลขห้านะคะ สี่ร้อยสี่สิบห้านะคะ หน่วยเป็นคนตอบตอบเป็นคนนะ อย่าลืมนะคะเอาสามร้อยตั้งบวกด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่ร้อยห้าสิบ อ่าสี่ร้อยสี่สิบห้าคนนะคะ ตอบลงไปเลยค่ะสี่ร้อยสี่สิบห้าคน อย่าลืมหน่วยเป็นคนนะคะ สี่ร้อย สี่สิบห้าคนนะคะ เอารวมกันสามร้อยบวกกับหนึ่งร้อย สี่สิบห้าได้สี่ร้อยสี่สิบห้าคนต่อไปก็ การบวกทีนี้การบวกเรียบร้อยทีนี้มาการลบนะคะโจทย์การลบทีนี้นักเรียนชอบเล่นตะกร้อมากกว่าฟุตบอลกี่คนก็จะเป็นการลบนะคะ อตอบนักเรียนชอบเล่นตะกร้อมากกว่าฟุตบอลโดยเอา สามร้อยตั้งค่ะลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนนะคะ ศูนย์ ลบห้าไม่ได้ต้องขอยืมจากหลักสิบมาหลักสิบก็มีให้ไปยืมหลักร้อยนะคะได้มาสิบนะคะศูนย์ได้มาสิบ ทีนี้ก็ไปแบ่งไปให้ หลักหน่วยยืมนะคะจากสิบตัวเองเหลือเก้าหลักหน่วยก็ได้เป็นสิบนะคะ ยืมมาหนึ่งสิบนะคะ ออกห้าก็เหลือ ห้านั่นเองทีนี้อันนี้เหลือเก้า เก้าลบสี่ก็เหลือห้า นี่ให้เขายืมไปแล้วหนึ่งก็เหลือสอง สองลบหนึ่งก็เหลือ หนึ่งค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคน ต่อไปข้อสาม จำนวนนักเรียนที่เข้าห้องสมุดในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็นนักเรียนหญิงหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนเป็นนักเรียนชายหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนค่ะการบวกถ้าโจทย์การบวกเป็นนักเรียนทั้งหมดกี่คนอันนี้รวมกันนะคะรวมกันได้อ่ะก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบสองรวมกับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะ สองบวกแปดเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ สองบวกสี่หกเจ็ดกับตัวทดค่ะสองสองสอง อ่าสองร้อยอ่าหนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะสองร้อยเจ็ดสิบนั่นเอง ทำไมนะคะ โจทย์การบวกเป็นนักเรียนทั้งหมดกี่คนนะคะเป็นนักเรียนทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบคนโดยการเอาสองร้อยยี่สิบสองบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองนะคะสองนี้สองนะคะสองบวกสี่ได้หกเจ็ดกับตัวทดค่ะ ทีนี้อันนี้หลักร้อยเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองก็ใส่สองหลักร้อยสองร้อยเจ็ดสิบคนค่ะ ต่อไปค่ะการลบ เป็นนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงกี่คนนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงกี่คนก็โดยเอานักเรียนชายขึ้นก่อนค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะแปดลบสองเหลือหกค่ะ สี่ลบสองค่ะก็เหลือสองนะคะ หลักร้อยหนึ่ง ลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ไม่ต้องใส่นะคะข้างหน้าอ่าเป็น ยี่สิบหกคนนั่นเอง ค่ะขอทบทวนข้อ อ่า โจทย์ข้อนี้ใหม่นะคะข้อสองรถจักรยานที่ปูนอยากได้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทแต่ปูนออมเงินได้เพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทปูนต้องออมเงินอีกกี่บาทนะคะ ออมเงินอีกเท่าไหร่นะคะวิธีทำก็รถจักรยานที่ปูนอยากได้ก็คือเก้าร้อยห้าสิบบาท แต่ปูนออมเงินได้เพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทปูนต้องการอ่าปูนต้องออมเงินอีกกี่บาทนะคะบวกกันเอาลบกันนะคะข้อนี้ เอาเอาลบกันออกนะคะจะได้ จะได้รู้ว่าปูนต้องออมออมเงินไปอีกเท่าไหร่นะคะ อ่าเอาลบกันนะคะเครื่องหมายลบอย่าลืมค่ะ เครื่องหมายลบ อ่าศูนย์ลบห้าไม่ได้ขอยืมจากหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะ ตัวเองก็มีอยู่ศูนย์นะคะ ก็ต้องยืมมานะคะถึงจะลบได้อ่าได้สิบแล้วก็ลบห้าเหลือห้านะคะ อ่าต่อไปห้าให้เขายืมไปแล้วหนึ่งก็เหลือสี่นะคะ อย่าลืมอันนี้เป็นหลักสิบนะคะสี่ในที่นี้ก็คือสี่สิบห้าในที่ห้าตรงนี้ก็คือห้าสิบให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบก็เหลือสี่ สี่ก็คือเขียนกำกับไว้ข้างบนค่ะขีดออกนะคะ ต่อไปค่ะสี่ สี่ในที่นี้ก็คือสี่สิบนะคะ สี่สิบ อันนี้เก้าในนี้ก็คือเก้าเก้าสิบนั่นเองนะคะเก้าสิบ อ่าสี่ลบเก้าไม่ได้นะคะ ก็ไปขอยืมจากหลักร้อยอ่าหลักร้อยก็ให้มานะคะ บวกกับตัวเอง รวมเป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่หรือหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองนะคะ อ่าเป็นสิบสี่นะคะเขียนกำกับไว้ขีดออกไปด้วยนะคะ อย่าลืมยืนหลักไหนก็ต้องขีดออกไปนะคะ ตัวเองก็เลยเหลืออ่าให้เขาไปแล้วมีอยู่เก้าให้เขาไปแล้วหนึ่งตัวเองก็เลยเหลือแปดนะคะ อันนี้ยืมมานะคะรวมกับตัวเองก็เป็นสิบสี่ สิบสี่ออกเก้า เหลือห้านะคะ ทีนี้แปดออกเจ็ดก็เหลือหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทหน่วยเป็นบาทนะคะ อย่าลืมหน่วยเป็นบาทนะคะ ค่ะขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ